เลิกทำ4ข้อนี้นะครับปลูกทุเรียนแล้วจะไม่ตายมีอะไรบ้างมาติดตามคลิปนี้กันดูครับ ก็หลายคนนะปลูกทุเรียนแล้วตายนะครับทุเรียนนะครับปลูกค่อนข้างยากนะแล้วก็กว่าจะโตกว่าจะได้ลูกนะ 4-5 ปี ทีนี้นะครับจะทำยังไงนะครับที่จะปลูกทุเรียนแล้วไม่ตายนะครับก็คือต้องเลิกทำ4ข้อนี้ครับข้อที่1ครับนี่นะครับนี่ให้ดูกันอันนี้คือประสบการณ์จริงประสบการณ์ตรงเลยเลิกทำนี่ครับเลิกซื้อกิ่งทุเรียนนะครับที่มีขนาดเล็กเกินไปถ้าเกิดมันเล็กเกินไปเนี่ยมันยังไม่แข็งแรงยังไม่สมบูรณ์นะครับทำให้นะครับนี่ก็คือตายแล้วนอกจากนี้นะนี่คือยิ่งแย่เข้าไปอีกนะก็คือส่งออนไลน์นะครับโอ้โหดูดิมาก็คือสะบักสะบอมมาเลยนะครับแล้วก็อยู่มาตอนแรกมันก็พอ ไปต่อนะแต่สุดท้ายมันก็ไม่รอดนะครับ3ต้นต้นละ100เท่าไหร่120ไง3ต้นก็300เข้าไปแล้วนะเสียดายเสียเงินเสียเวลาด้วยนะครับสุดท้ายก็ตายนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำนะให้ซื้อต้นที่มันใหญ่หน่อยนะครับอ่ะอย่าง2ต้นนี้นะครับเห็นไหม2ต้นนี้นะครับซื้อออนไลน์มาเหมือนกันล็อตเดียวกันแต่ไม่ตายนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเห็นไหมมันคือมันใหญ่กว่าขนาดเห็นไหมต่างกันเลยนะพอมันใหญ่มันแข็งแรงเหมือนเราไปซื้อลูกเล็กๆเด็กๆยังไม่แข็งแรงน่ะซื้อแบบซื้ออะไรซื้อแบบพวกสัตว์อะไรตัวเล็กๆมันก็ตายนะครับแต่อันเนี้ยคือต้นใหญ่หน่อยให้มันโตแข็งแรงสมบูรณ์หน่อยนี่ขนาดส่งออนไลน์มาเหมือนกันต้นนี้ไม่ตายทำไมต้นนี้ตายอันที่หนึ่งนะอยากจะปลูกทุเรียนไม่ให้ตายนะก็คือเลิกซื้อต้นทุเรียนที่เล็กเกินไปครับข้อที่2นะครับนี่ครับ อันนี้เลยนะครับเหตุการณ์จริงเหตุการณ์ตรงโอ้ลากมาก่อนลากมาก่อนครับนี่ให้ดูกันครับนี่ครับ ใครปลูกก็เป็นอย่างนี้มั้งครับนะเป็นเพื่อนกันนะไม่ต้องซีเรียสนี่คืออนุสรณ์นะครับใบก็คือร่วงหมดเลยเห็นไหมไม่มีใบเหลือเลยนะครับก็คือตายนั่นเองเลิกปลูกทุเรียนในดินนะครับวัสดุปลูกที่มีความแน่นเกินไปแน่นแบบแน่นเลยอ่ะแน่นแน่นมากเนาะวิธีการสังเกตเนี่ยถ้าเรายกเนี่ยโอ้โหยกแทบไม่ไหวโคตรหนักเลยนะครับหนักมากเลยนะครับก็คือดินมันแน่นพอดินมันแน่นปุ๊บเนี่ยรากไม่ใช่แค่ใบนะที่ ต้องการอากาศอ่ะรากก็ต้องการอากาศเหมือนกันนะรากเขาต้องการออกซิเจนนะครับถ้าดินแน่นเนี่ยเหมือนคนเอาไปปิดหูปิดตาไว้เงี้ยหายใจไม่ออกอ่ะมันก็ตายนะครับมันก็ตายนะครับนี่ขนาดต้นใหญ่นะเดี๋ยวเทสให้ดูนะว่ามันแน่นแค่ไหนนะสำหรับต้น ดินอันนี้นะอาจจะตักน้ำบ่อปลาเลยแล้วกันดูนะครับความแน่นของดินนะครับนี่ ใกล้เลย นะครับลองดูนะเดี๋ยวเทน้ำลงไปนะครับดู แน่นไหมล่ะ พอ นะครับโอ้โหเลี้ยงปลาได้เลย เลี้ยงปลาได้เลยครับเห็นยังฮะ แน่นไหมล่ะข้อที่2นะครับดินแน่นเกินไปนะพืชทุเรียนไม่ชอบทำให้สุดท้ายนะครับก็ ตายในที่สุดนะครับ โอเคครับยกไม่ไหวหนักมากนะครับอึ๊บ ต่อไปครับ อันที่3นะครับอันนี้ดินไม่แน่นนะดินไม่แน่นเห็นไหมยกไหวเบานะครับดินไม่แน่น นี่แต่ว่าใบร่วงหมดเลย นะครับใบร่วงหมดเลยครับนี่นะครับอันที่3นะครับเห็นไหมใบร่วงเหลืออยู่กี่ใบครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 6ใบเท่านั้นเองนะไม่มีการแตกใบใหม่นะครับก็คือโอกาสตายมีสูงมากตอนนี้นะครับ ขาดธาตุอาหารนะครับ คือพืชทุเรียนพอขาดธาตุอาหารเนี่ยเหมือนเรากินข้าวไม่ครบ5หมู่ร่างกายก็อ่อนแอต้นก็อ่อนแอนะแล้วก็ใบก็ค่อยๆร่วงลงสุดท้ายก็ใกล้จะตายนะครับแล้วก็ต้องตายแน่ๆในที่สุดนะครับสำหรับต้นเนี่ยนะเพราะฉะนั้นธาตุอาหารปุ๋ยอาหารเสริมบำรุงเข้าไปนะฮะจำเป็นเลิกก็ทีอันนี้คือเลิกลดน้ำเปล่าได้แล้วนะครับบางคนลดแต่น้ำเปล่าคิดว่าต้นมันจะโตไม่ได้นะต้องเสริมด้วยนะครับอันนี้ก็คือข้อที่3นะเลิกลดน้ำเปล่านะครับให้อาหารให้ปุ๋ยให้อาหารกับต้นทุเรียนเราด้วยนะครับข้อที่4ก็คือเลิกไม่สนใจต้นทุเรียนสักทีนะฮะต้องดูแลเขาด้วยนะครับเนี่ยแมลงลงนะก็ถ้าเราซูมเข้าไปใกล้ๆแล้วมันไม่ได้ลงใบเดียวนะครับพอมันลงใบนี้ปุ๊บมันลงมันทุกทั้งต้นเลยแล้วพืชสังเคราะห์แสงยังไงนะครับใบเสียหมดแล้วนะสังเคราะห์แสงไม่ได้ใกล้ตายนะครับนี่คือใกล้ตายแล้วแต่ต้องดูให้ดีนะบางคนคิดว่าไอเนี้ยขาดธาตุอาหารบางทีแมลงอะไรเงี้ยมันตัวเล็กมากมองแทบไม่เห็นนะนึกว่าขาดธาตุอาหารใส่ปุ๋ยเยอะเลยต้องดูให้ดีต้องแก้ให้ถูกจุดถ้าแก้ผิดจุดก็ตายเหมือนกันอันนี้ก็คือเลิกไม่สนใจทุเรียนต้องสนใจทุเรียนแล้วก็หาทางป้องกันจัดการนะครับศัตรูพืชของทุเรียน4ข้อนะครับที่เลิกทำแล้วจะทำให้การปลูกทุเรียนนะครับรอด 100% ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจมีคลิปใหม่ลงทุกวันนะครับถ้าเกิดใครชอบสาระความรู้เกี่ยวกับพืชทุเรียนอย่าลืมตามช่องของโทนี่หมวกฟางไว้ครับคิดถึงพืชทุเรียนคิดถึงทุเรียนโทนี่หมวกฟางสวัสดีครับ